ลูกค้าหลายท่านนะครับสอบถามกันเข้ามาว่าข้อแตกต่างของสว่านกระแทกและไขควงกระแทกต่างกันยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ บางคนบางท่านอาจจะงงนะครับที่ยังไม่เคยใช้นะครับวันนี้เรามาดูกันนะครับว่าตัวสว่านกระแทกเนี่ยนะครับจะเป็นสว่านกระแทกเนี่ยโหมดกระแทกที่ใช้นะครับปกติแล้วเนี่ยจะเป็นโหมดสำหรับเจาะปูนนะครับจะเป็นรูปค้อนนะครับโหมดการกระแทกของตัวสว่านเจาะปูนเนี่ยจะเป็นโหมดการกระแทกแบบแนวตรงนะครับเหมือนใช้ค้อนตีลงไปตีกระแทกตีกระแทกไปตรงๆนะครับตีกระแทกไปจะลักษณะมันจะขึ้นลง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 ลักษณะอย่างนี้นะครับจะเป็นลักษณะการกระแทกสำหรับกระแทกปูนนะครับส่วน Impact Driver หรือไขควงกระแทกเนี่ยครับผมให้ข้างๆนะครับสังเกตง่ายๆเลยนะครับแกนจะเป็นแกนหกเหลี่ยมนะครับตัวนี้นะครับเป็นแกนหกเหลี่ยมนะครับเพราะว่าเพื่อสำหรับรับแรงบิดขนาดประมาณ100กว่านิวตันนะครับตัวนี้จะเป็น12โวลต์นะครับแรงบิด110นิวตันนะครับจะเป็น TD 110นะครับส่วนตัวนี้นะครับตัวพระเอกเราราคาไม่แพงโคตรคุ้มครับตัวนี้นะครับจะเป็น DTD 149นะครับให้สังเกตว่า ตัวนี้มีไฟ LED ด้วยนะครับตัวนี้แกนจะเป็นหกเหลี่ยมแรงบิดขนาด165นิวตันเมตรนะครับตัวนี้นะครับฮะแกนจะเป็นหกเหลี่ยมถามว่าลูกค้าหลายคนสอบถามว่าอยากได้แรงบิดเยอะๆเลยอะแบบตัวเนี้ยแต่อยากได้ให้ตัวนี้เจาะได้ด้วยเจาะได้ไหมตอบเลยนะครับว่าเจาะได้เพราะว่าลูกค้าแค่มีดอกสว่านตัวนี้นะครับที่เป็นแกนหกเหลี่ยมครับผมก็สามารถเจาะได้นะครับได้แรงบิดที่100กว่านิวตันนะครับส่วนสว่านทั่วๆไปนะครับอย่างตัวเนี้ยแรงบิดก็จะประมาณ40นิวตันนะครับจะต้องไปใช้สว่านตัวท็อปจริงๆเลยนะครับถึงจะแรงบิดประมาณ100กว่านิวตันนะครับตัวนี้จะเป็นตัว demo ของที่โชว์รูมนะครับจะเป็นตัวนี้นะฮะ125นิวตันส่วนตัวนี้นะครับแรงบิดสูงกว่าสว่านทั่วๆไปเยอะเพราะว่าได้ถึง165นิวตันแต่ลักษณะการทำงานเนี่ยมันจะเป็นการทำงานแบบนะครับ Impact Driver นะครับเดี๋ยวจะมีวิดีโอขึ้นข้างบนนี้ให้ดูนะครับว่าการหมุนเนี่ยเหมือนหมุนแบบกระแทกในแนววงกลมนะครับซึ่งจะทำให้แรงบิดสะสมเนี่ยมันจะสะสมแรงบิดไว้ช่วงหนึ่งแล้วก็ปล่อยออกไปกระแทกโดยระบบสปริงของมันเนี่ยทำให้แรงบิดสูงกว่าสว่านปกติเยอะมากนะครับแต่จะเป็นการกระแทกแบบเผาแบบตึ้ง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 อย่างนี้นะครับเป็นการกระแทกคือพวกนี้แรงบิดเยอะมหาศาลเลยนะครับเหมาะกับการขันน็อตนะครับขันน็อตตัวเล็กๆนะครับหรือตัวใหญ่ๆน็อตประมาณ3นิ้วเข้าไม้นะครับสว่านทั่วๆไปตัวเนี้ยพวกนี้จะไม่สามารถทำได้นะครับผมแต่ว่าถ้าต้องการแรงบิดสูงๆก็แนะนำตัวนี้เลยลูกค้าบางคนนำตัวนี้ไปต่อยอดนะครับผมใส่อะแดปเตอร์นะครับเป็นบล็อกขันได้ด้วยนะครับเป็นบล็อก4หุ่นได้ด้วยแต่ข้อเสียของการต่ออะแดปเตอร์ก็คือหัวจะแขว่งนะครับเวลาทำงานนะครับก็ทางเราแนะนำให้ใช้เป็นตัวบล็อกไปเลยจะดีกว่านะครับก็จะเป็นรุ่นรหัส TW190 ยังไงเราก็แนะนำให้ใช้เป็นบล็อกมาตรฐานนะครับเป็นบล็อก4หุ่นเลยเป็น Impact Wrench นะครับตัวนี้ลักษณะการทำงานก็จะคล้ายๆกันนะครับตัวนี้นะครับเป็น Impact Wrench นะครับเป็น DTW 190 ราคาไม่สูงครับแรงบิดได้190 นิวตันนะครับสูงกว่าตัวนั้นอีกนะครับหลายๆคนพยายามจะแปลงตัวนี้ให้เป็นสว่านซึ่ง มันมีอะแดปเตอร์จีนขายอยู่แต่เราก็ไม่แนะนำนะครับเพราะหัวเวลาเจาะมันจะแขว่งมากเลยนะครับได้แรงบิดอย่างเดียวนะครับผมนะฮะก็ จบการรีวิวนะครับคร่าวๆนะครับว่าการเจาะเนี่ยระหว่างตัวไขควงกระแทก Impact Driver นะครับแล้วก็ Impact Wrench เดี๋ยวเราเปรียบเทียบให้ดูชัดเจนดีกว่านะครับสว่านตัวนี้สารพัดประโยชน์นะครับเป็น DHP 1483 นะครับส่วนตัวนี้จะเป็น DTD 149 นะครับก็แรงบิดตัวนี้สูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ 42 นิวตันแต่ตัวนี้ 165 นิวตันการใช้งานต่างกันแน่นอนครับเพราะว่าตัวนี้จับดอกสว่านธรรมดาได้ตัวนี้จับไม่ได้นะครับผมนะฮะแรงบิดเวลาเจาะนะครับมันก็จะเป็นลักษณะการกระแทกปูนไปด้านหน้านะครับส่วนตัวนี้อย่างที่แจ้งไปแล้วนะครับกระแทกด้านข้างนะครับเป็น impactdriver เป็นไขควงกระแทกนะครับไขควงก็เหมือนไขน็อตนะครับให้กระแทกขึ้นไปนะอันนี้ก็เป็นข้อแตกต่างระหว่างไขควงไร้สายกับสว่านไร้สายนะครับซึ่งลูกค้าถามเข้ามาเยอะมากนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อให้เรามีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ